สวัสดีครับพบกับ23คนกระล่อน Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มาบ่อธรรมชาติครับแถวบ้านครับผม หนองแถวบ้านนะครับ แต่ว่าขอบบ่อขอบหนองลึกมาก นี่ยังแค่ผิวน้ำเบาๆนะครับ เฉพาะจากน้ำตรงขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับ น่าอยู่ประมาณ2 เมตรกว่าแล้วครับ นี่สภาพเวลาน้ำเต็มนี้นะฮะ แล้วตรงนี้ก็2 เมตรลงไปอีก รวมๆแล้วน่าจะ15 เมตรขั้นต่ำนะครับ ความลึก น้ำเยอะครับผม น้ำเยอะนะครับ <laughs> บวกลมด้วยครับผม นี่ยังดีกว่า ลมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า น้ำใสใส กระโดดลงไปสักตูมนี่คงจะหายไป3 วันนะครับ ไม้สวยๆครับผมไม้สวยๆจะหมานหรือไม่หมานก็มาคอยรอดูชมกันต่อไปนะครับ ไม้ ความลึกของบ่อน้ำนะครับ น่าอยู่2 เมตรนะครับ จากผิวน้ำขึ้นมาตรงที่ผมยืนนะครับ 2 เมตร ความลึกอีก รวมๆแล้วถ้าน้ำเต็มตรงนี้นะครับ โอ้โห 10-20 เมตรได้นะครับ ความลึกนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำถนน ใหม่นะครับผม คือรอบไปตาม หนองนะครับ เป็นน้ำ ตอนแรกเขาขุดทำน้ำประปานะครับ ดูความลึกนะครับ ตรงนี้ยิ่งลึกครับ อย่างลึกเลย ลึกกว่าตรงนี้อีกนะครับ ทางนี้ลึกกว่าทางนี้นะครับ น้ำใส